ซี
ครูดาวจะจำว่าขึ้นเขา
Plants vs Zombies ภาค 2
นะคะเพราะว่าจากซ้ายไปขวานะคะ
นี่
ขึ้นเขาจากซ้ายไปขวาขึ้นจึ๊กเลยนะคะ
ไม่เล่นเหมือนกันแต่ขอปิดหน้ากัน
m มากกว่า0 y เท่ากับ -2x
ต่อจากนี้อาจจะไม่เปิดหน้านะ
บวก 3 m คือ
เบื่อแล้ว
-2 m คือ -2 เนี่ย m น้อยกว่า0นะคะ ลักษณะกราฟก็จะเป็นมุมป้านทำเป็นมุมป้านกับแกน y แกน
แป๊บหนึ่ง เป็นคนเล่น
x ค่ะขอโทษ
บ่อยมาก
ทำเป็นมุมป้านกับแกน x นะคะ
เลยลองเล่นตามดู ก็พอรู้ข้อมูลบ้างไม่ได้พอรู้ข้อมูลสิรู้เยอะเลยต่างหาก
ครูดาวก็จะจำว่าลงเขา นะคะ ถ้าเกิด m น้อยกว่า0 จะเป็นลงเขาจากซ้ายไปขวาเห็นไหมซ้ายไปขวา
ว่ามีตัวอะไรบ้าง
ปุ๊บลงเขานะคะ y เท่ากับ3 y เท่ากับ3คือมี m ไหม m คือ0ใช่ไหมคะ m เท่ากับ0นะคะกราฟที่ได้เนี่ยจะขนาน
ไม่ต้อง อาทิตย์เดีย
นะคะ แกน x
ว
ขนานแกน x
I am CPT
โอเคไหม จำให้ได้นะอันเนี้ยมา
ก้า
ต่อ เขาบอกว่าจงเขียนกราฟของสมการเชิงเส้น2ตัวแปร 2x ลบ y เท่ากับ0นะคะ
รู้เร็ว
วิธีทำก็
ไม่ต้องอธิบายก็รู้เร็ว เอาตังมา
ดูเท่ากับ4 โอ้ อันที่หนึ่งคือ
กินดอกไม้ไปก่อน
ลบ 2กลายเป็นบวก2 4 y อันที่หนึ่งจะเป็น6
เมื่อไหร่จะเอาถั่วมาให้กูเนี่ย
สวัสดีค่ะ
แล้วออกมาทำไม
3 กรัม ต่อ 20 บาท
เนี่ยเกาะแหละ เกาะ
โอเคไหมน้องๆเคยได้ยินไหม
โอ้เอา
ดอกนี้พอไม่
อัตราส่วนในชีวิตประจำวันเลย บางทีครูดาวก็ได้ยินนะ
พูดถึงผีผีก็มา
เลขเข้ามาค่ะเลขเข้ามาผัก3 กรัม 20 จ้า 3 กรัม
หาคิดอยู่
พูดถึงผีผีก็มา
20 นะคะ อันนี้หมายความว่าผัก3 กรัม 20 บาท แต่ถ้าเกิดเราเขียนนะคะเป็น
ก็มันมาจริงไหมล่ะ
ไม่ใช่ผีโว้ย
20 ต่อ 3 เนี่ย หมายความว่าอะไร หมายถึง
ก็มันเหมือนเวลาพูดถึงผี
นะคะ
มึงไม่ได้เป็นผี
20 ค่ะ
แล้วไม่ได้เป็นผีหลอกวิญญาณหลอนด้วย
กี่บาทคะ 3 บาท โอ้โห
ออกไปทางไหนออก
ถูกมาก
เขาก็ไปเปรียบกับ คนที่แบบว่าตอน มันไม่ได้พูดถึงอะไรกับเขาเขาไม่ผูกมาแต่พอพูดถึงปุ๊บเขาจะผูกมาทันทีแบบเนี้ยก็เลยเรียกว่าพูดถึงผีผีก็มา
ผัก 20 กรัม 3 บาทนะคะ ร้านไหนขายแบบนี้เดี๋ยวครูดาจะรีบไปซื้อเลยนะคะ
ไหนดูสิมันจะทนได้แค่ไหนกัน
การเขียนอัตราส่วนนะคะเช่น
อธิบายอะไรก็ไม่รู้
ค่าโดยสารรถประจำทางตลอดสายคนละ
ผมฟังไม่รู้เรื่อง มาตรงนี้
10 บาท
กันตรงนี้อีก
อัตราส่วนของจำนวนผู้โดยสาร
วางตรงนี้
รถประจำทางเป็นคนต่อค่าโดยสารเป็นบาทเป็นเท่าไหร่คะ
ข้าวสุกแล้วไปกินข้าวกันไป
สองตรงนี้
ค่า
แล้วกัน
เขย่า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 
ลาม
เขย่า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 
ไปกินข้าว เอ้ย
นี่ไงทิ้งทะลุสามตัวแม่ง
กินข้าวเสร็จจะได้ไปอยู่ห้องแอร์
โอเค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 
ทำการบ้านเลยแล้ว
เออ
ใครมามึงไม่ต้องไป เอาที่นอนไปปูยัง
เอาไว้ปูแล้ว
ที่นอน
ไปกินข้าว
อาชีพเยอะนี่
โน่นน่ะชามนั่นน่ะชามนี่
โอ้มันจะได้
ตะกร้าแล้วกัน
ดึงปลั๊กออกแล้วมุดข้าวไปเก็บไว้ตรงนู้นด้วย
ฝากก่อนนะ
กลิ่นหอมระเบิด
ไม่ใช่โว้ย ข้าว
ระเบิดหอมหอม
ไม่ไปกันเลยตอนเลิกเกมยังไม่มีตังค์โว้ย และเองให้อะไรมาเนี่ย
นี่ คนละสอง
ออฟก่อน
มาหาทอดมันกุ้ง
ข้าวผัดกุ้ง เลย
จริงๆแล้วไม่มีกุ้งหรอกมีแต่ไก่
มีแต่ไก่
มีกุ้ง สองสามตัวสองสามชิ้น
ไก่ แม่เผาข้าวมีเยอะนะ
เย็บปี เย็บปี
ไม่ทำเองเหรอ
บาไม่ซื้อมามาเอาชามข้าวมา
ไม่กดออกเกม
เฮ้เฮ้เฮ้
เอาชามข้าวมา เอาหม้อข้าวมาไว้ตรงนั้น
ไม่กดเลือกตัวใหม่
ดูสิข้าวหกอยู่ปากน่ะเห็นไหมเก็บมา
โอ้ย
เอาหม้อข้าวมาไว้ตรงนั้นน่ะ
เก็บสิ
พูดอะไรรู้เรื่องไหมเนี่ย มาหกอ่ะไว้ตรงนี้นะ
ก็เอง
สั่งหา
หาข้าวหก
มันก็ ขึ้นมาเอง
ข้าวหกนั่นน่ะ เห็นไหม
ค่าจำนวนผู้
เนี่ยพี่ ชอบ
หัวนี่ว่ะ อ๋อ
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ
เบา
เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
อย่าทำตัวเหมือนหมารู้ไหม
เอ้ยวางผิด วางผิดชีวิตเปลี่ยนเลย
สวัสดีน้องๆทุกคนค่ะ วันนี้ก่อนจะมาเริ่ม นี่คือโจทย์นะ วันนี้เราจะมาทำคณิตศาสตร์พื้นฐานเล่มหนึ่ง ก่อนที่เราจะเริ่มทำโจทย์กัน พี่ขอทบทวนความรู้ก่อนนะ
รอไป
ไม่มีเวลาเลยแต่
คะ
รู้แล้วว่ามันเร่งเวลาได้
อ่ะเข้าสู่ช่วงทบทวนความรู้นะ
การใช้เราเลย
มองเห็นกันไหม
เย้
เป็นไงคอร์สแรก ทบทวนความรู้ อ่ะ ข้อแรกที่อยากให้รู้เลยก็คือ เส้นจำนวน ทบทวนซิเส้นจำนวนคืออะไร
อืมพวก
เส้นจำนวนคือ
นอนละ
ไปสุขภาพห้าแถบก็คือ
ไม่ต้องนอน
นอนก่อน
ไม่ได้ไม่ห้ามนอน
นอนก่อนตุย ไม่ห้ามนอน
เราอยู่ห้องแค่นี้ก็ได้แล้วนี่ไม่
ทั้งใน iOS และ Android เลย
เช่าใหญ่เลย มันครัวตรงนี้ที่นอน
อยู่ห้องแค่นี้จะเอาไปเลยเยอะ
ข้อ 4.8 นี้เติมโจทย์ว่าจงหาจำนวน
ตรงนั้นบ้านตรงนั้นห้องน้ำ
ครบ
เต็มที่เติมลงในช่องว่างแล้วทำให้ประโยคเป็นจริง
ไปทุกอย่างเลยห้องนี้
ครบแค่นี้สบาย
ปกติเขาจะให้ตัวเลขมา 2ตัวแล้วให้หาผล
อูดาวเร็วโจมตีแรงอติก็แรงครบเครื่องเลยหมอนี่
แต่นี้เขาให้ตัวเลขมาแค่ตัวเดียว จงหาจำนวนเต็มที่เติมลงในช่องว่างแล้วทำให้ประโยคเป็น
ก่อนเรียน
มา
น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ
นะ
เข้าไปโหลดฟรีได้
มีสอก้าไปไหน
แอป
ไม่รู้
Nestle School
ไอ้
ทั้งใน iOS และ Android เลย
อันนี้น่าจะพอได้ เหลือแค่มันได้แต่ตรงไหนไอ้ก็แค่วางไอ้นี่
นี่มันวางสลับกัน
วางนี่ไปเลย วางหลังทุกตัว น่าจะวางหลังทุกตัวไม่ได้น่าจะไม่ทันเลย เอาหลุมศพนี่ออกไปดิ ช่วยได้แบบ น่าจะช่วยไม่ได้
ระเบิดตัวระเบิด ขอมันงอกคันเถอะ
ไม่ได้
งอกไม่ทัน แต่ตายก่อน งอกไม่ทันมันตาย
ใช่ สอบมากี่แล้ว
หนึ่ง
เฮ้ย
ฮะ
ไม่มี
ภาวะต่างโลก
ว่าจะเล่นมีดาบ กระหูกระหูกระหู กระจอกกระจอกกระจอก กระจอกว่ะ รู้แล้วอันติอะไรยังไง เรียบ
หกเจ็ดแปด
ป้า
ข้อ 4จะแปลกนิดนึงโจทย์บอกว่าจงหาจำนวนเต็มที่เติมลงในช่องว่างแล้วทำให้ประโยคเป็นจริง
ไม่ไง
ปกติเขาจะให้ตัวเลขมา2ตัวแล้วให้หาผลลัพธ์แต่ทีนี้เขาให้ตัวเลขมาแค่ตัวเดียวแล้วให้ผลลัพธ์แล้วเขา
เอาตังมาโว้ย
ถามว่าตรงเนี้ยเติมอะไรลงไปที่จะทำให้สมการอันเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยประโยคเนี้ยเป็นจริงก็คือ-9บวกกับอะไรสักอย่างแล้วได้-9เขาถามว่าอันเนี้ยคืออะไรข้อ2 ก็เหมือนกันถามว่าช่องว่างบวกกับ18อะไรเอ่ย
จด ท้ายเกมมันง่ายนะแต่หลังเกมมัน
ต้น
บวก 18
โคตรยาก
เกมไม่ใช่เหรอ
ได้ 18อ่ะข้อ3บวกกับอะไรเอ่ยบวกเอ้ยขอโทษ
ท้ายเกมมันยาก ไม่ใช่ต้นเกมมันยาก
-5บวกอะไรเอ่ยได้ -8วิธีทำข้ออย่างนี้นะเราจะใช้
ท้ายเกมมันง่าย
ขอเขียนอย่างนี้แล้วกัน
นะ
ถ้าเกิดว่าเขาเว้นว่างอย่างนี้มาเนี่ยให้หา
เอาตัวตูดไปก่อน
เขาบอกผลลัพธ์มาแล้วให้หา
เอาจะบอก
แบบ
อ๋อ
เราก็จะใช้
ใช้หมอนี่
เส้นจำนวน
พาม กูได้แอตติมารัวๆเลย
ทำยังไง จำเส้นจำนวนได้ใช่ไหมอย่างเช่นเนี่ย
ว่าจะไม่มีใครมาแทง
เส้นจำนวนโดยที่ เอาตัวเนี้ย ไปเขียนในเส้นจำนวนเอาตัว ฝั่
ลงผิด
งเดียวกับก้อนสี่เหลี่ยมอะ เห็นไหมอย่างนี้ก็เป็นตัวนี้ตัวนี้
ว่าไม่
ฝั่งเดียวกับก้อนสี่เหลี่ยมไปเขียน ไปเขียนก่อนนะ นี่0ข้อแรกเลย0อยู่ตรงกลางฝั่งนี้เป็นบวกฝั่งนี้เป็นลบ-9 อยู่ฝั่งลบนี่-9 อยู่ตรงนี้-9ไปเขียนแล้วนะ
แล้ว ติดแล้วเว้ย
step ที่2 step แรกคือเอาตัวนี้ไปเขียนบนเส้นจำนวนใช่ไหม step ที่2 ก็เอาตัวนี้ไปเขียนเหมือนกัน
จะได้มานี่ได้ เฮ้ยจะตูดตามง้อ
-9อ้าวอยู่ที่เดียวกันนี่ไงอันนี้ก็เป็น -9
มันนึกว่าตามง้อ
อ่ะแล้วหลังจากนั้นน่ะ
ผักกาด
เรา
ห้าม
step ที่1 step ที่1ก็คือเอาเลขนี้ไปเขียนบนเส้นจำนวน step ที่2ก็คือเอาเลขอีกตัวหนึ่งไปเขียนบนเส้นจำนวนเหมือนกันส่วน step ที่ 3 ก็คือ
มีศัตรูจริง กูได้ตังค์มา 1,000 แล้วเนี่ย
นับช่อง
1,050
ระหว่าง1กับ2
เรายังอยู่มาอย่างนี้อ่ะบ๊ายบาย